สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้ไอก็มาสปอยเรื่อง Eternal Yesterday กันต่อเลยนะคะ ไปเอาใจช่วยโคอิจิกับบรรดาเพื่อนๆกันว่า พวกเขาจะสามารถเข้าไปช่วยอาจารย์โอกาวะที่กำลังคิดสั้นฆ่าตัวตายได้ไหม แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยก็เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บจากความเดิมในตอนที่แล้วในระหว่างที่มิซึรุกับโคอิจิกำลังขอคำแนะนำจากซูมิโกะยานทิพย์กันอยู่นั้น จู่ๆเพื่อนแว่นก็วิ่งแจ้นมาบอกว่า ตอนนี้อาจารย์โอกาวะกำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะเหมือนว่าอยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย โคอิจิกับบรรดาเพื่อนๆได้ยินก็ตกใจมากรีบวิ่งขึ้นไปหาอาจารย์โอกาวะที่ชั้นดาดฟ้าทันที พอมาถึงก็เห็นว่าอาจารย์โอกาวะตั้งท่าเตรียมตัวเหมือนกำลังจะกระโดดลงไปอยู่จริงๆ โคอิจิกับบรรดาเพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์ก็อึ้งไปเลย ไม่คิดว่าอาจารย์ประจำชั้นของเขาอยากจะฆ่าตัวตายแบบนั้น ขณะที่ทั้ง3คนกำลังยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก อาจารย์ทามากิก็มาถึงที่ชั้นดาดฟ้าพอดี อาจารย์ทามากิพยายามพูดจาโน้มน้าวให้อาจารย์โอกาวะใจเย็นและค่อยๆกลับเข้ามาข้างในอย่าคิดทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายแบบนั้นเลย แต่อาจารย์โอกาวะที่กำลัง hurt หนักมาก พอถูกอาจารย์ทามากิบอกเลิกอย่างกะทันหันทำให้เขาอยากจะฆ่าตัวตายเพื่อจบปัญหาทุกอย่างนี้ไป โอ้ยหัวจะปวดเด้ออาจารย์ ไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ โคอิจิเห็นว่าอาจารย์ทามากิคงเกลี้ยกล่อมไม่ได้ผลแน่ๆเขาเลยรีบกระโดดข้ามรั้วไป แล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาอาจารย์โอกาวะ ส่วนอาจารย์โอกาวะก็พยายามห้ามไม่ให้โคอิจิเดินเข้ามาใกล้ๆเขา เพราะว่าตรงนี้มันอันตรายมาก โคอิจิที่คิดวิธีโน้มน้าวดีๆไม่ออก เขาเลยรีบจัดแจงถอดเสื้อออกและโชว์ร่องรอยการบาดเจ็บของเขามันซะเลย เรื่องนี้มีอะไรให้พีคตลอดเลยเว้ย อาจารย์โอกาวะที่เห็นบาดแผลของโคอิจิก็ตกใจมาก รีบถามไปว่าไปโดนอะไรมาทำไมถึงบาดเจ็บหนักขนาดนี้ โคอิจิที่เห็นว่าอาจารย์โอกาวะเริ่มจะคล้อยตามแล้ว เขาเลยเล่าเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับอุบัติเหตุให้กับอาจารย์โอกาวะฟัง พร้อมกับเข้าไปจับมืออาจารย์โอกาวะให้มาจับที่หน้าอกของตัวเอง เพื่อเช็คว่าตอนนี้หัวใจของเขาได้หยุดเต้นไปแล้ว อาจารย์โอกาวะที่รับรู้ก็ช็อกไปเลย ไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวประหลาดๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ ไม่ใช่แค่อาจารย์หรอกนะจ๊ะที่ช็อก คนดูก็ช็อกหนักมากแม่ทุกตอนเลย ทางด้านอาจารย์อามากิที่ได้ยินเรื่องราวจากโคอิจิก็ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มิจังที่ทนดูเหตุการณ์ทุกอย่างไม่ไหวอีกต่อไป เขาระเบิดอารมณ์โกรธใส่อาจารย์ทามากิบอกไปว่าทั้งๆที่อาจารย์เป็นแฟนกับอาจารย์โอกาวะแท้ๆแต่ทำไมตอนที่คนรักกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ถึงไม่เคยอยู่ข้างๆคอยปลอบใจ แต่กลับคอยผลักไสและไม่เคยเข้าใจอะไรคนรักสักอย่างเดียวพูดจบมิจังก็รีบกระโดดข้ามรั้วตามโคอิจิไปเช่นเดียวกัน มิจังรีบเดินเข้าไปหาอาจารย์โอกาวะพร้อมกับพูดเกลี้ยกล่อมอาจารย์ไปว่า ถึงแม้ว่าอาจารย์จะกระโดดลงไปก็ใช่ว่าอาจารย์จะตายทันที เพราะว่าพื้นดินด้านล่างค่อนข้างจะอ่อนนุ่ม ถ้าตกลงไปที่ความสูงเท่านี้ ก็อาจจะแค่กระดูกหักแล้วพิการไปตลอดชีวิตก็ได้ โอ้โห มิจัง เกลี้ยกล่อมได้วิชาการสุดๆเลยลูกเอ้ย อาจารย์โอกาวะก็เริ่มจะคล้อยตาม โคอิจิที่เห็นว่ามีโอกาสดี เขาเลยรีบสกัดจุดอาจารย์โอกาวะจนเขาสลบไป โอ้ยล่าสุดโคอิจิมีพลังสกัดจุดแล้วเด้อ จะมีอะไรพีคกว่านี้อีกไหม อาจารย์ทามากิที่เห็นว่าอาจารย์โอกาวะสลบไปแล้ว เขารีบวิ่งมาดูด้วยความเป็นห่วง พร้อมกับกอดอาจารย์โอกาวะเอาไว้แน่น เรื่องราวทุกอย่างเลยจบลงไปได้ด้วยดี โคอิจิกับมิจังและบรรดาเพื่อนคนอื่นๆ ต่างเดินกลับไปด้วยความโล่งใจ ที่เรื่องราวของอาจารย์โอกาวะกับอาจารย์ทามากิมีแนวโน้มจะคลี่คลายไปในทางที่ดี จากนั้นโคอิจิกับมิจังก็ขอแยกตัวกลับบ้านไปก่อน ระหว่างทางกลับบ้าน โคอิจิที่ยังคงกังวลเรื่องที่บ้านอยู่ เขาเลยขอร้องให้มิจังไปนอนค้างที่บ้านของเขาคืนนี้เพราะเขายังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับครอบครัวด้วยตัวเองคนเดียว เขากลัวว่าคุณแม่และน้องๆ จะจับโป๊ะได้ว่าเขามีร่างกายที่แปลกประหลาดแบบนี้ พอมาถึงที่บ้านแล้ว คุณแม่ของโคอิจิก็จัดหนักจัดเต็มทำหม้อไฟเลี้ยงต้อนรับมิจังอย่างดี ทุกๆ คนในบ้านต่างร่าเริงสดใสและสนุกสนานกันมาก มิจังที่ไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวแบบนี้มาก่อน เขาเลยรู้สึกอิจฉาโคอิจิมาก ที่เขาได้เติบโตขึ้นมาท่ามกลางบรรยากาศครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ หลังจากกินหม้อไฟกันเสร็จแล้ว มิจังก็มานั่งหงอยๆคิดถึงเรื่องราวในครอบครัวของตัวเองอยู่คนเดียว โคอิจิที่เห็นเลยรีบหยิบเครื่องดื่มเย็นๆมาให้มิจังดื่มจะได้สดชื่นขึ้น มิจังก็ดื่มเครื่องดื่มด้วยจิตใจที่เหม่อลอย จนเผลอไปมองโคอิจิก็เห็นว่าเขาไม่ยอมดื่มเครื่องดื่มเลยสักนิด โคอิจิที่เห็นว่ามิจังจ้องอยู่ เขาเลยบอกว่าเขาไม่อยากจะดื่มสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามิจังอยากให้ดื่มเขาดื่มก็ได้ พูดจบโคอิจิเลยรีบจิบเครื่องดื่มไปนิดหน่อยเพราะกลัวมิจังจะโกรธนั่นพ่อบ้านใจกล้าแล้วหนึ่ง โคอิจิที่เห็นว่ามิจังเงียบๆไป เขาเลยพูดขึ้นมาว่า ถ้าพวกเราโตขึ้นแล้วมานั่งดื่มเบียร์ด้วยกันแบบนี้ก็คงจะดีนะมิจัง มิจังได้ยินก็ดีใจที่โคอิจิแคร์ความรู้สึกของเขามากขนาดนี้ เขาเลยเริ่มจะรู้สึกมีความหวังขึ้นมาว่า หัวใจของโคอิจิอาจจะกลับมาเต้นได้อีกครั้งเหมือนเดิมก็ได้ เขาค่อยๆ เอามือเข้าไปทาบอกของโคอิจิ เพื่อเช็คการเต้นของหัวใจว่ากลับมาหรือยัง แต่จับแล้วก็พบว่าไม่มีการเต้นของหัวใจเหมือนเดิม เพื่อความชัวร์เขาเลยเอาหน้าไปแนบกับแผงอกเพื่อฟังเสียงหัวใจอีกรอบ แต่ก็ต้องแห้วแดกอีกตามเดิมเพราะหัวใจของโคอิจิยังคงนิ่งเงียบยิ่งกว่าป่าช้า โคอิจิรู้สึกผิดที่ทำให้มิจังผิดหวังเขาเลยบอกขอโทษมิจังไป มิจังก็บอกกับโคอิจิไปว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ง่ายๆ เขาเชื่อว่ามันต้องกลับมาเต้นได้อีกครั้งแน่ๆ โคอิจิกลัวว่ามิจังจะคิดมาก เลยยอมรับปากว่าตัวเขาจะสู้เต็มที่เหมือนกัน พอพูดจบทั้งคู่ก็ต่างแยกย้ายกันไปนอน มิจังที่ยังคิดมากเรื่องร่างกายของโคอิจิอยู่ เขาก็นอนนิ่งเงียบคิดอะไรอยู่คนเดียว จนโคอิจิเริ่มสังเกตเห็นเลยรีบเข้าไปออดอ้อน และขอนอนกอดมิจัง เพื่อช่วยให้มิจังหายความกังวลใจ โคอิจิกอดมิจังเอาไว้แน่น และบอกว่าตัวของมิจังนั้นอบอุ่นมาก เขาอยากจะนอนกอดมิจังแบบนี้ตลอดไปเลย พูดจบโคอิจิก็ผล็อยหลับไปทำให้ทั้งสองคนนอนกอดกันกลมแบบนั้นทั้งคืน เอาละวะ เริ่มกลับมาโหมด Romance แล้วนะ ซีนหวานเหมือนจะมาแล้วแต่ไม่ใช่นะจ๊ะ พอตอนนี้กลับมาแนว Drama เต็ม max แล้วจ้ะแม่เอ้ย พอหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้ พอมาถึงที่โรงเรียนเพื่อนๆในห้องเริ่มจะมองไม่เห็นโคอิจิกันแล้วจ้า มิจังตกใจมากที่เพื่อนคนอื่นๆไม่เห็นโคอิจิทั้งๆที่เขายืนหัวโดอยู่ข้างๆกันแท้ๆเขาเลยรีบลากตัวโคอิจิไปแอบคุยกันเป็นการส่วนตัวที่ห้องวิทยาศาสตร์พร้อมให้เพื่อนแว่นช่วยดูต้นทางให้ด้วยมิจังรีบถามโคอิจิทันทีว่าเพื่อนๆเริ่มไม่เห็นโคอิจิตั้งแต่เมื่อไหร่โคอิจิก็ตอบแบบอ้อมแอมไปว่าเพิ่งเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อเช้านี้เองเขาพยายามพูดจาทักทายเพื่อนในชมรมแต่ก็ไม่มีใครสนใจตอบเขากลับมาเลยสักคนเดียวมิจังได้ยินก็รู้สึกเครียดมากเพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้เหมือนจะเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าว่าตัวของโคอิจิใกล้จะจางหายไปจากโลกใบนี้แล้วจริงๆโอ้ย Romance ยังไม่มีซีนหวานไม่ต้องพูดถึง Drama มาเต็มเหนียวแล้วจ้า มิจังเป็นกังวลกับเรื่องนี้มากเย็นวันนั้นเขาเลยรีบพาโคอิจิไปตรวจร่างกายอีกรอบที่โรงพยาบาลคุณหมอคาซุมิพยายามเพ่งเล็งบาดแผลของโคอิจิใกล้ๆแต่เธอไม่สามารถเย็บบาดแผลให้ได้พอเธอเริ่มจะมองไม่เห็นร่างกายของโคอิจิแล้วเหมือนกันมิจังบอกให้คุณหมอคาซุมิลองเพ่งเล็งดูดีๆอีกสักรอบอาจจะกลับมามองเห็นได้คุณหมอก็ลองทำตามที่มิจังบอกปรากฏว่าเธอเริ่มกลับมามองเห็นโคอิจิอีกครั้งตามที่มิจังบอกจริงๆคุณหมอกำลังเริ่มจะเย็บแผลให้โคอิจิใหม่แต่หัวหน้าพยาบาลดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนเลยทำให้ทุกคนต้องรีบตีเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณหมอคาซุมิแนะนำมิจังให้หัวหน้าพยาบาลได้รู้จักว่ามิจังคือลูกชายของผอ.เจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้หัวหน้าพยาบาลก็กล่าวทักทายมิจังด้วยท่าทียินดีแต่กลับแปลกมากที่เธอไม่ทักทายโคอิจิที่นั่งอยู่ข้างๆกันเลยสักนิดเธอทำเหมือนมองไม่เห็นโคอิจิจนมิจังเริ่มสังเกตได้และเข้าใจว่าหัวหน้าพยาบาลเธอมองไม่เห็นโคอิจิแล้วจริงๆมิจังรู้สึกสับสนไปหมดทั้งโกรธเสียใจโมโหในเวลาเดียวกันที่ทุกๆคนเริ่มจะมองไม่เห็นตัวตนของโคอิจิทีละเล็กทีละน้อยแล้วคุณหมอคาซุมิเห็นท่าทางเป็นกังวลของมิจังเธอเลยพูดความจริงกับมิจังให้เตรียมใจเอาไว้ว่าตอนนี้ตัวเธอเองก็เริ่มจะมองไม่เห็นโคอิจิแล้วเหมือนกันบางครั้งก็เห็นเป็นเงาลางๆพอเพ่งเล็งดีๆก็ถึงกลับมามองเห็นได้อีกครั้งดังนั้นเธออยากให้มิจังเปิดใจยอมรับความจริงอันแสนโหดร้ายข้อนี้ให้ได้ว่าร่างกายของโคอิจิที่เหนือกฎธรรมชาติมาโดยตลอดตอนนี้ร่างกายของเขาค่อยๆจางหายกลับไปตามกฎเดิมของมันเองแล้วมิจังเดินออกมาจากห้องตรวจด้วยอาการเม่อลอยพอคิดมากกับคำพูดของหมอคาซุมิอยู่จังหวะนั้นเองที่มีคุณลุงคนหนึ่งวิ่งมาชนมิจังพอดีมิจังหันกลับมามองก็พบว่าเป็นมนุษย์ลุงคนที่ขับรถบรรทุกชนโคอิจิในวันนั้นนั่นเองเอาแล้วเรื่องเก่ายังไม่เคลียร์ปัญหาใหม่มาเพิ่มอีกละจ้าลุงรถบรรทุกเห็นมิจังก็จำได้ในทันทีว่ามิจังคือเด็กนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์รถชนวันนั้นคุณลุงรีบถามถึงโคอิจิว่าเป็นยังไงบ้างเขาปลอดภัยดีหรือเปล่ามิจังที่ได้ยินก็ปรี๊ดแตกยิ่งกว่าเดิมพอโคอิจิยืนอยู่ข้างๆเขาแท้ๆแต่คุณลุงคนนี้กลับมองไม่เห็นซะงั้นมิจังอยากจะเข้าไปหยุมหัวคุณลุงอีกสักรอบแต่โคอิจิห้ามเอาไว้ได้ซะก่อนบอกว่าให้ใจเย็นๆค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลมิจังเห็นแก่หน้าโคอิจิเขาเลยยอมใจเย็นลงและบอกกับคุณลุงไปว่าเพื่อนของเขาคนที่ถูกรถชนในวันนั้นสบายดีไม่ได้เป็นอะไรมากให้ลืมเหตุการณ์ในวันนั้นไปซะลุงรถบรรทุกได้ยินก็โล่งใจที่เหตุการณ์รถชนในวันนั้นไม่มีคนตาย มีจ้ะลุงยืนหัวโดอยู่หน้าลุงเลยเนี่ยลุงรีบกล่าวขอโทษมิจังอย่างมากมายเขาบอกว่าที่วันนั้นต้องขับรถเร็วเพราะต้องรีบมาดูอาการป่วยของคุณแม่เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนั้นขึ้นมิจังได้ยินก็อึ้งไปเล็กน้อยก่อนที่จะกั้นใจพูดออกไปว่าเขาเข้าใจดีแต่ในจิตใจมิจังนั้นกลับโกรธแค้นและไม่มีวันให้อภัยคุณลุงคนนี้เด็ดขาดเพราะว่าเขาเป็นตัวต้นเหตุทำให้โคอิจิต้องมาเจอเรื่องราวบ้าบอแบบนี้ลุงรถบรรทุกรีบขอตัวเข้าไปดูอาการป่วยของคุณแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะรีบกลับมาคุยกับมิจังใหม่อีกครั้งแต่มิจังไม่อยากคุยอีกต่อไปเขารีบเดินหนีออกจากโรงพยาบาลไปทันทีมิจังเดินออกมาด้วยอารมณ์โกรธแค้นและถามโคอิจิไปว่าทำไมเขาไม่โกรธคุณลุงคนนั้นบ้างเลยทั้งๆที่เขาเป็นตัวต้นเหตุของเรื่องราวบ้าๆทั้งหมดนี้คุณลุงคนนั้นควรจะต้องได้รับโทษอย่างสาสมแถมที่สำคัญเขายังทำเหมือนไม่สนใจโคอิจิแบบนั้นอีกเพราะงั้นมิจังรับไม่ได้อย่างแรงที่คุณลุงทำแบบนั้นต่อหน้าโคอิจิแต่โคอิจิพ่อเทพบุตรจุฑาเทพไม่คิดแบบนั้นเขาเข้าใจว่าลุงคนนั้นไม่ได้คิดจะเมินเขาก็แค่มองไม่เห็นโคอิจิแค่นั้นเองโคอิจิไม่อยากให้มิจังเครียดมากเขาเลยพยายามเข้าไปหยอกล้อพูดคุยกับมิจังใกล้ๆแต่มิจังที่กำลังโกรธอยู่เขาไม่อินด้วยรีบปัดมือโคอิจิออกแล้วหันหน้าไปร้องไห้กระซิกกระซิกด้วยความเสียใจอยู่แบบนั้นโคอิจิที่เห็นมิจังร้องไห้ก็รู้สึกผิดมากรีบเข้าไปสวมกอดมิจังเอาไว้พร้อมพูดว่าเขาขอโทษที่เผลอทำแบบนั้นใส่มิจังทั้งๆที่มิจังกำลังโกรธแค้นแทนเขาอยู่เขาพูดปลอบใจมิจังว่าไม่อยากให้มิจังเศร้ามากเกินไปอยากให้มิจังมีแต่ความสุขและยิ้มให้เขามากกว่าร้องไห้แบบนี้มิจังที่ได้อ้อมกอดปลอบโยนจากโคอิจิเขาก็เริ่มใจเย็นลงบ้างแล้วก่อนที่จะค่อยๆเดินกลับบ้านไปพร้อมๆกันพอมาถึงที่บ้านแล้วมิจังที่มีความเครียดสะสมเลยทำให้เขาเกิดอาการป่วยโคอิจิคอยเฝ้าดูแลมิจังไม่ห่างทั้งคืนและเข้าไปจุ๊บหน้าผากมิจังด้วยความรักพร้อมบอกว่าวันนี้เขาจะคอยดูแลอยู่ข้างๆมิจังไม่จากไปไหนอย่างแน่นอนมิจังได้ยินก็รู้สึกสบายใจขึ้นและเผลอหลับไปด้วยอาการพิษไข้เรื่องราวความรักสุดแสนจะอาภัพของโคอิจิกับมิจังจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ไหมแล้วต่อจากนี้โคอิจิจะจางหายไปตลอดกาลจริงๆหรือเปล่ามาร่วมลุ้นและให้กำลังใจมิจังกันได้ในตอนต่อไปนะคะ จบกันไปแล้วนะกับตอนที่5และ6หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับการสปอยนะจ๊ะส่วนตอนต่อไปก็เหมือนเดิมเลยจ้าอาจต้องรอนานกันสักนิดแต่ไอรับรองว่าจะรีบมาสปอยให้ฟังกันอย่างเร็วที่สุดแน่นอนค่ะแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้ไอขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ Love you all ค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน